Big ideas for brighter days that bring hope and breathe new ways. It's gonna be alright. Time for takeoff, board the flight. Come, let's fly into the night. Leave the past behind. The time is ours, let's make it right.
W205 ถือเป็นเจเนอเรชันที่ 4 ของตระกูล C-Class ครับ เปิดตัวครั้งแรกบนโลกเมื่อปี 2014 มีการ Facelift และปรับโฉมประกอบในประเทศไทยเมื่อปี 2018 แต่ทว่า W205 ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องครับ ด้วยรูปลักษณ์การออกแบบ ฟังก์ชันที่จัดเต็ม และประโยชน์การใช้สอยที่ไม่ได้ด้อยจากรุ่นพี่ในค่าย Mercedes ไปเยอะ และพอมาในปีนี้ 2022 แล้วคงจะเป็นปีสุดท้ายของ W205 แล้วครับ พออีกไม่นานในปีนี้ W206 ก็จะมาแทนที่ กับการที่เป็นรถท้ายรุ่นปลายโมเดลแบบนี้จะมีสิ่งใดเป็นไฮไลท์กันบ้าง เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ชุดไฟหน้า Multi Beam LED ครับที่อยู่ในตัว AMG Dynamic ซึ่งมีหลอดไฟ LED เนี่ยฝังในโคมถึง 84 หลอด เลี้ยวตามองศาพวงมาลัยและสามารถหลีกสิ่งกีดขวางนะครับ หลบได้เป็นกล่องและความสว่างยาวไกลถึง 650 เมตรครับ ชุดกระจังหน้าแบบ Diamond Grille สีเงินที่เป็นเอกลักษณ์ครับ พร้อมกับโลโก้ตราดาวที่เราเห็นข้างหน้าใหญ่ๆนะครับ ซึ่งโลโก้นี้ฝังพวกระบบ Distronic ครับที่เป็นคล้ายๆกับพวก Adaptive Cruise Control นั่นแหละ แล้วก็พวกระบบ Brake Assist ที่ช่วยเบรกเวลาเราใกล้คันหน้าขึ้นไปนะฮะ ต่อมาเนี่ยกล้องข้างบนเนี่ยก็คือเป็นกล้องหน้าเนาะซึ่งทำงานควบคู่กับกล้อง 360 และเซ็นเซอร์รอบคันครับทำให้การเข้าซอยออกซอยหรือแม้กระทั่งจอดรถเนี่ยทำได้อย่างง่ายดายและปลอดภัยมากๆเลยครับ และแน่นอนครับ พออยู่ใน trim ของ AMG Dynamic เราก็จะได้ชุดแต่งรอบคันที่ดูโฉบเฉี่ยวและดุดันกว่ารุ่นย่อยอื่นๆ นั่นคือชุดแต่ง AMG Body Styling นั่นเองครับ ซึ่งจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับรถในตระกูล Mercedes AMG อย่างเช่นเจ้า C43 นั่นเองฮะ และล้อรถครับ ในตัว trim AMG Dynamic เนี่ยจะแตกต่างกับชาวบ้านเพราะเป็นขอบ 19 นิ้วครับ หลายคนมองว่าลายนี้เป็น Multi Spoke แต่ความจริงมันก็คือเหมือนกันครับ เป็น 5 ก้านคู่ AMG ถ้าถามว่าละม้ายคล้ายคลึงกับลายก็เหมือนตัว C43 เจนแรกนะจะใส่ล้อลายนี้ พอมาถึงด้านท้ายรถครับ ลักษณะเด่นก็คงไม่พ้นเรื่องไฟท้ายครับ ไฟท้ายเป็นรูปทรงแบบในตัว Facelift ล่าสุด ซึ่งตัวนี้เป็นท้ายโมเดลของ W205 นะครับ เป็นแบบ Full LED ครับ ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย LED หมดครับ ส่วนฝาท้ายเนี่ยใน trim ของ AMG Dynamic เนี่ยจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบ Full Function ครับ จะเปิดจากข้างในก็ได้ จะเปิดจากข้างนอกก็ได้ กดจากรีโมทก็ได้ หรือว่าจะเตะเปิด เตะปิดก็ได้เช่นเดียวกันครับและในส่วนของตรงป้ายทะเบียนครับก็จะมีกล้องมองหลังที่ทำงานเวลาเราเข้าเกียร์ถอยครับซึ่งฟังก์ชันทุกอย่างเนี่ยก็ถือว่า full set มากๆในส่วนของท้ายรุ่น W205 ครับ ในส่วนของพื้นที่สัมภาระท้ายครับก็ถ้าเกิดตีเป็นตัวเลขนะขนาด 455 ลิตรครับถามว่าแตกต่างกับ C300e ขนาดไหนเนี่ยก็จะมีเนื้อที่ที่มากกว่า 155 ลิตรนั่นเองถ้าเกิดเทียบว่าไปเที่ยว 3 วัน 2 คืนนั่ง 4 คนของเต็มคันพอไหมพอครับและสบายมากๆนะจะไปเที่ยวทางไกลมากกว่านั้นเป็นอาทิตย์ผมมองว่ามันก็ยังเพียงพอเพราะว่าเราไม่ต้องเสียพื้นที่ไปกับแบตเตอรี่ไฮบริดแบบในตัว C300e นั่นเองซึ่งส่วนอื่นครับก็ยังสามารถพับเบาะได้เนาะก็เป็นแยกอิสระซ้ายขวาแบบ 60-40 อ๋อแล้วเรื่องท้ายรถที่ลืมพูดนะครับในส่วนของกันชนท้ายแหมเป็นทรง AMG Body Styling นะครับแต่ในตัวดีเซลเนี่ยท่อเขาจะงุ้มลงเพราะฉะนั้นท่อตรงนี้จะเป็นปลายท่อหลอกนั่นเองฮะ ภายในคงความคุ้นหูคุ้นตาไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปจากตอนที่ 205 เปิดตัวมาสักเท่าไหร่ครับ หลักๆที่ว่าเด่นเนี่ยก็คงไม่พ้นเรื่องความแพรวๆครับ หน้าจอผู้ขับขี่ที่เป็นแบบ Full Digital TFT ขนาด 12.3 นิ้ว สามารถเปลี่ยนรูปแบบและสไตล์ได้ หน้าจอกลางเป็นแบบ 10.25 นิ้ว แต่ไม่ทัชสกรีนนะครับ ที่รองรับการเชื่อมต่อหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือ Android Auto ชุดเครื่องเสียงเป็นแบบ High End ของ Burmester ชุดกระจกมองหลังและกระจกมองข้างด้านขวาเนี่ยก็มีการปรับแสงอัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วก็มีชุดหลังคาแบบ Panoramic Sunroof ส่วนนอกจากนั้นก็ยังคงมาตรฐาน Mercedes-Benz C-Class ปกติครับ ในบอดี้ดำขาวเราจะได้เบาะสีแดง Cranberry Red แบบนี้เลยนะครับ แต่ในส่วนของตัวถังบอดี้ที่เป็นสีเทาเข้มแล้วก็สีเงินเนี่ยก็จะได้เป็นข้างในเป็นเบาะหนังสีดำครับ ซึ่งเบาะเนี่ยคู่หน้าสามารถปรับระดับด้วยไฟฟ้า 12 ทิศทางครับ แล้วก็มี Memory Seat 3 ตำแหน่งครับ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นกึ่งๆทรงสปอร์ต มีท้ายตัดอ่อนๆ แล้วก็สามารถปรับเข้าออกสูงต่ำเนี่ยด้วยระบบไฟฟ้าเนาะ ซึ่งฝั่งซ้ายของพวงมาลัยนะครับเป็นการควบคุมจอตรงกลางครับ ระบบ Entertainment ต่างๆ ปรับเสียงลดเสียง แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นการควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอ Instrument Cluster ครับ ปรับสไตล์ต่างๆ แล้วก็มี Limit Speed Adaptive Cruise Control แล้วก็ Setting บางอย่างที่สามารถเซตได้เกี่ยวกับตัวรถครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องแอร์ครับ แอร์นี้ก็คุ้นหูคุ้นตาอยู่แล้ว ถ้าใครเคยใช้ก็จะเป็น Thermatic อัตโนมัติ 2 โซนครับ แล้วก็มีข้างหลังซึ่งยึดโยงแรงลมจากข้างหน้าเป็นหลักนั่นเอง แต่ถัดมาสิ่งที่ดูเหมือนจะน่าเสียดายก็คือชุดของ Touch Controller Touchpad ตรงกลางนี่แหละครับ ความจริงแล้วเนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบตัวใหม่นะที่เป็นแบบเรียบๆเป็นสีแบบ matte ๆอะแต่อันนี้เขายังเป็นแบบเดิมครับ ซึ่งพอเป็นแบบเดิมแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการ MBUX หรือว่าตัวไฟ Ambient Light เนี่ยก็ยังเป็นเวอร์ชั่นแบบเก่าไม่ได้เป็นแบบใหม่นะ ซึ่งคิดว่าแหมถ้าเปลี่ยนมาได้ให้มันร่วมสมัยขึ้นแบบในตัว E-Class Facelift ที่เขาเปลี่ยนใหม่ข้างในเนี่ยมันก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ trim ต่างๆเนี่ยก็เป็นลายไม้เพราะของเก่าจะเป็นลายสีเทาๆเนาะอันนี้เป็นลายไม้ก็มีความรู้สึกว่าดู luxury ขึ้นก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะดูดีประมาณนี้แหละครับ มาถึงด้านหลังของเจ้า C-Class W205 นะครับ เอาจริงแล้วเนี่ยเรื่องความใหญ่เนี่ย C-Class มันก็ไม่ได้ชูธงเรื่องความใหญ่ขนาดนั้น Headroom อาจจะดูว่าไม่ได้เหลือเยอะมาก ต่อให้ผมจะไม่ได้สูงมาก 173 ก็มองว่าอีกนิดๆหน่อยๆก็จะติด ถ้าผู้ที่มีสัดส่วนที่สูงเนี่ยก็มองว่าถ้านั่งแค่แป๊บเดียวมันโอเคนะแต่ถ้าเกิดนั่งทางไกลเนี่ย Headroom อาจจะต้องถกกันนิดนึง แต่ว่าในส่วนของ Legroom เนี่ยก็มองว่านี้ก็เหลือเฟือนะ อันนี้ก็เป็น position ที่ผมนั่ง แต่ว่าในส่วนของที่รองตรงเนี้ยเบาะมันค่อนข้างมีความสั้นไปหน่อยก็ถ้านั่งทางไกลอาจจะมีความแบบไม่ค่อยจะ comfy comfort กันมากนักนะครับ ส่วนถัดมาสิ่งที่ผมชอบนะครับก็คือต่อที่จะเป็น C Class เขาก็ยังมีม่านข้างให้ แล้วก็ยังมีม่านหลังที่เป็นม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ที่วางแขนก็โอเคครับอยู่ใน position ที่ปกติดี ยังมีที่วางแก้ว แล้วก็มีตัวเขี้ยวล็อก แล้วก็ยังสามารถใส่อะไรบางอย่างตรงนี้ได้ อย่างเช่นพวกแบบโทรศัพท์เนาะ แล้วก็ยังมีแอร์หลังอย่างที่ผมบอก ซึ่งก็ไม่สามารถปรับได้แค่เปิดหรือปิด แล้วก็มีพวกซ็อกเก็ตจ่ายไฟที่เป็นแบบ USB Type ปกตินะครับ แล้วก็มีในส่วนของซ็อกเก็ต 12 โวลต์ ข้างหน้าตรงนี้ทั้งคู่หน้าเลยก็มีเน็ตใส่ของ แต่พูดถึงว่าถ้านั่งกัน 4 คนเนี่ย2หน้า 2 หลังอะโอเค แต่ถ้าเกิดนั่งกัน 5 คนมีคนนั่งตรงกลางเนี่ยอาจจะติดนิดนึงตรงที่ว่ารถยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาเป็นรถขับหลังเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะติดเรื่องโพรงเกียร์ที่อยู่ตรงนี้แหละครับที่ชันขึ้นมา ซึ่งถ้านั่งกัน 5 คนเนี่ยบอกได้เลยว่า C-Class อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาถึงหัวใจของเจ้า C220d ครับนั่นก็คือเครื่องยนต์นั่นเอง เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นรหัส OM654 ครับเป็นเครื่อง 2.0 4 สูบดีเซล Common Rail Turbo Intercooler ครับซึ่งมีแรงม้าทั้งหมด 194 แรงม้าและ 400 นิวตันเมตรครับประกบกับเกียร์นะครับอัตโนมัติที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mercedes-Benz นั่นก็คือ 9G Tronic ครับแล้วก็ยังขับเคลื่อนที่ล้อหลัง 100% อีกด้วยฮะ แล้วก็มาถึงช่วงทดสอบครับกับเจ้า C220d AMG Dynamic ครับก็ในตัวนี้เนี่ยถ้าให้เทียบคลาสกันจริงๆแล้ว มันก็อยู่ในตระกูลของ Compact Premium นะครับก็ในตระกูลของพวกรถยุโรปเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็น BMW Series 3 C-Class หรือไม่ก็เป็น Audi ตัว A4 เนาะซึ่งครั้งนี้เนี่ยเรามีโอกาสได้ test ทั้ง 2 รูปแบบเลยทั้งการขับในเมืองและการขับต่างจังหวัดแต่ว่าพอตัวดีเซลเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนะซึ่งการ test อัตราสิ้นเปลืองหรือ feeling การขับขี่เนี่ยแน่นอนว่าพอมันตีโจทย์ว่าเป็นดีเซลแล้วเนี่ยการขับต่างจังหวัดก็ค่อนข้างที่จะมีความหมายครับซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายทั้งหมดเลยว่า feeling การขับไม่ว่าจะเป็นอัตราสิ้นเปลืองอัตราเร่งช่วงล่างการเก็บเสียง feeling ของพวงมาลัยทั้งหมดจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของเครื่องยนต์กันก่อนเลยครับ พอมาขับกันจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของเครื่องยนต์ระบบส่งกำลังเนี่ยบางคนถามว่าเฮ้ย194 แรงม้ากับ body ตัวถัง 1.5 ตันไปปลายจนถึงตัน 6 เนี่ยมันพอไหมมันไหวไหมและมันแรงพอไหมต้องพูดอย่างนี้ครับถ้าใช้งานปกติทั่วไปเป็นคนปกติที่ขับรถเน้นความนุ่มสบายเน้นการขับขี่ที่ไม่ได้จะซิ่งไม่ได้ไปแข่งกับใครแต่ในบางครั้งก็มีเร่งแซงในจังหวะที่ฉุกละหุกบ้างยังไงก็เพียงพอแล้วผมมองว่าเหลือๆนะกับแรงบิด400เนี่ยที่มองว่ารถดีเซลยังไงแรงบิดมาเร็วอยู่แล้ว 1,600 แล้วก็เป็นกราฟยาวปุ๊บแล้วไป drop ตรงประมาณ 2,800 ซึ่ง 2,800 ที่ drop อะแล้วม้ามันก็ค่อยกราฟทะแยงเป็นตัว X ขึ้นรับต่อซึ่งอันนี้เนี่ยมองว่าในย่านของความเร็วรอบเครื่องเนี่ยด้วยเกียร์ที่ประกบมากับ 9G Tronic เนี่ยมันซอยยับแบบ ถี่มากจนบางทีแล้วเนี่ยการจับต่อของเกียร์หรือว่าการจับต่อของกราฟแรงม้าแรงบิดเนี่ยมันประสานกันไปแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดทำให้รู้สึกว่าถ้าคุณไม่ได้
เค้นมันจริงๆ หรือใช้เกียร์ manual จนแบบลากจนเกิน limit ของกราฟแรงม้ามันเนี่ยยังไงคันนี้ก็เป็นดีเซลที่ผมรู้สึกว่าปลายมันไหลไม่ได้แผ่วเลยนะ ขนาดผมเป็นสายซิ่งเนี่ยก็อาจจะพูดได้ว่าโอเค เครื่องมันไม่ได้จี๊ดจ๊าดเท่าแบบพวกเครื่องเบนซินไฮบริดที่เป็นแบบตัว C300e หรอก แต่ถามว่าเฮ้ยถ้ามันต้องคู่เทียบกับชาวบ้านชาวช่องแล้วเนี่ยที่มันเป็นตัวดีเซลแล้วเฮ้ย 2.0 ดีเซล 4 สูบเทอร์โบ อันนี้ไหวไหมก็ต้องพูดตามตรงครับว่าไหว ซึ่งในเรื่องของเครื่องยนต์อันนี้เนี่ยโอเค เดี๋ยวเราค่อยตัดไปดูภาพ insert กันนะว่า0ถึง100 ของคันนี้มันประมาณเท่าไหร่ โรงงานเนี่ยเคลมอัตราสิ้นเปลืองของคันนี้นะครับไว้ที่อยู่ประมาณ 19 กิโลเมตรไปปลายจนถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะบางคนมองว่าเฮ้ยมันเวอร์ไปไหมต้องพูดอย่างนี้ครับด้วยความที่คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลและแน่นอนเกียร์ซอยยับยุยี่อย่างที่บอกเป็น 9 จังหวะเนี่ย 9G-Tronic เนี่ยมันทำให้ ความเร็วเดินทางของคันนี้เนี่ยเวลายืนพื้น 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยแล้วเข้าเกียร์ 9 เนี่ย รอบเครื่องอยู่ประมาณพันแบบยังไม่ถึง 1,500 นะ 1,400 อะไรอย่างเงี้ยขับไหลๆอย่างนี้โอ้โหยังไงประหยัดแน่นอนครับซึ่งถ้าขับอยู่ในโหมด Eco นะปล่อยแบบยกคันเร่งให้มันมีการ coasting หรือ gliding mode เนี่ยที่เป็นการแบบตัดเข้ามาอยู่เป็นเดินเบา idle เวลาที่แบบว่าเราอยากจะผ่อนคันเร่งแล้วให้รถมันไหลๆเนี่ยตัวเลขนั้น 19-20 มีให้เห็นได้นะครับแต่โอเคถ้าเราไม่อยากขับประหยัดล่ะมีความเร็ว140บ้าง170บ้างบางทีอาจจะมี200บ้าง ขับกดกันขนาดนั้นเนี่ยที่เป็นสไตล์ผมขับเนี่ยได้ประมาณ15กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งถังน้ำมันคันนี้เนี่ยความจุ66ลิตรครับซึ่งมองว่าใหญ่ไหมใหญ่พอสมควรซึ่งถ้าเกิดขับแบบประหยัดเติมเต็มถังจริงๆแล้วเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลแบบทะลุ 1,000 โลก็ผมได้ทำการ save รูปไปแล้วว่ามันขึ้น range ว่า 1,000 กว่าโลจริงๆนะ แต่ถ้าเกิดตัดภาพมาครับขับในเมืองโอเคยังไงขับในเมืองมันไม่ประหยัดกว่าขับต่างจังหวัดอยู่แล้วครับมันก็จะลดทอนลงมาครับแต่ตอนแรกที่แบบขับแบบสุดๆตีนอะ ต่างจังหวัด15โลลิตรถ้าขับในเมืองขับแบบประหยัดได้ประมาณเท่าไหร่ก็อยู่ประมาณ13ครับมีใช้ระบบ Auto Start Stop บ้างแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าขับในเมืองไม่ใช้ Auto Start Stop ปิดระบบนี้ไปเลยแล้วขับแบบออกไฟแดงเอียดอาร์เอียดอาร์ก็อยู่ประมาณ10ถึง11กิโลเมตรต่อลิตรเรื่องอัตราสิ้นเปลืองก็เป็นประมาณนี้ซึ่งถามผมว่าผ่านไหมเอาจริงถ้ากดแหลกกันขนาดนั้นนะ แล้วได้เลข15กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย จบผ่านถือเป็นรถในอุดมคติผมคันหนึ่งว่าเฮ้ยไม่ได้ขี้เรแต่เฮ้ยแม่งประหยัดซึ่งอันนี้ผมมองว่าสอบผ่านเลยครับ มาในส่วนของช่วงล่างกันครับ W205 ช่วงล่างเป็นโช้ค coil spring แบบปกติ ไม่สามารถปรับ Adaptive ไฟฟ้าแบบใน C43 โดยการออกแบบท่อนหน้าเป็นแบบ 4 Link ครับ ที่สามารถแปรผันค่า camber ได้เล็กน้อยเวลาเข้าโค้ง หรือเจอพื้นผิวถนนที่ไม่เสมอกัน หลักๆ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการเข้าโค้งความเร็วสูง ความคมของพวงมาลัยที่ผู้ขับขี่จะสามารถสัมผัสได้ดีขึ้น ระหว่างตัวรถและพื้นถนน ส่วนข้างหลังเป็นแบบ Multi-Link ครับ ซึ่งมีการให้ตัวที่เป็นธรรมชาติพอสมควร
เอาจริงๆแล้วการให้ตัวของมันเนี่ยผมค่อนข้างประทับใจมากๆนะ คือนอกจากการให้ตัวที่ดีแล้วเนี่ยมันไม่ได้ให้ตัวแบบย้วยจนโยนจนแบบรู้สึกว่ามันให้ตัวจนเละเทะเกินไปเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้น อันนี้ให้ตัวกำลังโอเค ประกอบกับการ setting ช่วงล่างครับมาในแนวนุ่มกระชับและก็ไว้ใจได้ บวกกับ setting ของ fitment เนี่ยอันนี้เป็นชุดสปริงแบบ lower comfort suspension ครับซึ่งจะเตี้ยกว่ารุ่นอื่นๆเนี่ยเตี้ยกว่าชาวบ้านเขาอยู่ 15 มิล ถามว่าเตี้ยลงมาเนี่ยมีผลอะไรไหมไม่มีผลต่อการขับขี่ขนาดนั้นครับ คือมันเป็นการเซ็ตรถให้เตี้ยลง แต่ในเรื่องของ stroke ความยวบยาบนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็ยังมีกลิ่นอายของความเป็นโช้คแบบตัวของ C-Class ปกติอยู่ไม่ได้ว่ามีอะไรแตกต่างเกินจนมีนัยยะสำคัญครับ ยกตัวอย่างง่ายๆก่อนขับในเมืองความเร็วต่ำเนี่ยเวลาผ่านหลุมผ่านบ่อหรือว่าเส้นถนนที่แบบดูเป็นลอนๆแบบซ้อนๆกันเนี่ย ต้องบอกว่าเก็บ control รถเนี่ยได้ดีแล้วก็ซับแรงกระแทกได้ดี มีอาการบึกบักปกปักเล็กน้อยตามสไตล์แบบรถยุโรปที่เราจะคุ้นๆถ้าใครมีโอกาสได้ขับนะถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบขับรถแบบนิ่ม comfort เนี่ยอันนี้ผมว่าตอบโจทย์นะครับแต่ถ้าตัดภาพมาในการขับความเร็วสูงเนี่ยโอเคความเร็วสูงเนี่ยผมว่ามันยังไว้ใจได้เมื่อความเร็วไม่เกิน150นะในย่านความเร็วสูง150เนี่ยโอเคมันมีบางจังหวะบ้างที่ถ้าเกิดสมมติเจอถนนที่เป็นลอนจริงๆหรือว่ามีอาการฉกซ้ายฉกขวาของเส้นถนนเนี่ยอาจจะมีอาการรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนรถมันแบบดูเหมือนจะแยกส่วนๆล้อซ้ายไปทางล้อขวาไปทางแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในถนนที่เรียบครับวิ่งบูรพาวิถีอะไรเงี้ยอันเนี้ยมองได้เลยว่าเป็นช่วงล่างที่มีความมั่นใจประมาณนึง Mercedes-Benz เขาเซ็ตรถมาไม่ได้ต้องการให้มันมีกลิ่นอายที่แบบแซ่บจัดจ้านในเรื่องนั้นเท่ากับแบรนด์คู่เทียบอย่างเช่นซีรีส์3นะเนี่ยก็ต้องพูดกันตามตรง แต่หลายคนก็จะมีประเด็นครับว่าถ้าเทียบกับซีรีส์3 320d ตัว M Sport ใช่ไหมคันนี้เนี่ยกลายเป็นรถที่ขับต่างจังหวัดแล้วผมพูดได้เลยว่าแม่งโคตรสบายแบบนิ่มแบบเนี่ยลอยต่อถนนนิดน้อยหน่อยๆเนี่ยมันสามารถรูดไปได้เลย ถ้าคุณพ่อคุณแม่นั่งผู้ใหญ่นั่งหรืออยากได้สุนทรีในการขับขี่ ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์มาก แต่ตัดภาพมาครับ ถ้าเป็นใน BMW Series 3 ตัว M Sport เนี่ยที่เป็น 320D เนี่ยต้องพูดได้เลยว่ามันคือโลกคู่ขนานหรือโลกตรงข้ามเลยนะ เพราะว่าถ้าใครเคยขับรุ่นนั้นเนี่ยในรหัส G20 จะรู้เลยว่าเฮ้ยแม่งเป็น 320D ที่แข็งอ่ะแข็งมากๆแบบดีดึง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 บึ้งบึ้งแล้วช่วงล่างก็ไม่ได้ adaptive เหมือนกัน ซึ่งถ้าเทียบในเรื่องของความ comfy comfort เนี่ยยังไง C220d AMG กินขาดแบบกินขาดจริงๆนะในเรื่องของความนุ่ม แต่ถ้าตัดภาพสลับขั้วกันเลยว่า ถ้าต้องการความดิบความเป็น motorsport โอเคซีรีส์3ให้ได้มากกว่า ซึ่งอันนี้เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยที่กำลังสนใจรุ่นนี้หรือกำลังหาคู่เทียบอยู่เนี่ยถ้าพอจะตีโจทย์ของตัวเองออกได้นะว่าตัวเองเป็นคนชอบขับรถยังไง ผมว่าในเงื่อนไขของเรื่องช่วงล่างและ feeling การขับขี่เนี่ยอันนี้จะตอบโจทย์ได้ชัดเลยนะว่าถ้าคุณเป็นคนชอบซิ่งแน่นอนช่วงล่างที่มั่นใจ ช่วงล่างที่ดูแบบดิบๆเถื่อนๆมีความเป็นกึ่งแบบเฮ้ยจะ strut เหมือนหลุดหลดโหลดนิดๆเนี่ย ซีรีส์3ครับ 320D แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีอรรถรสในการขับขี่ที่ต้องการความสบาย ใช้ในชีวิตประจำวันเป็นหลักไม่ได้ว่าไปเจอเพื่อนแล้วต้อง drift โค้งซ้ายโค้งขวาตลอดทาง อันเนี้ยมองได้เลยว่าพ่อแม่ชอบแฟนน่าจะชอบ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่ขับแบบชิวๆผมว่าน่าจะชอบ เพราะว่ามันไม่ได้ย้วยจนแบบว่ามึนไม่ได้ย้วยจนแบบเอียน แต่มันก็ขับได้โดยที่ไม่รู้สึกว่าเหนื่อย แล้วก็รู้สึกว่ามันกำลังดีนะ ต่อมาครับใน feeling ของพวงมาลัยพวงมาลัยอันนี้เป็นพวงมาลัยที่มีหน่วงตามความเร็วเนาะในความเร็วต่ำเข้าโค้งออกโค้งออกซอยเนี่ยก็มีความเบาที่รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้เบามากจนแบบสามารถใช้นิ้วก้อยนิ้วเดียวแล้วโยกได้ไม่ขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นความเบาที่รู้สึกว่าเป็นหน่วงกำลังดีในการเข้าโค้งออกโค้งว่ามันไม่ได้หนักจนเกินไป อาจจะมีหนักกลางๆบ้างในคนที่ผอมแห้งแรงน้อย แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าเอ้ยขับในเมืองจะมุดซ้ายมุดขวาหรือยูเทิร์นอันนี้มองว่ามันก็ไม่ได้หนักเกินไป แต่พอมีความเร็วครับ 90 100 ขึ้นไป รวมกระทั่งความเร็วเดินทาง 120 มันเริ่มมีหน่วงของพวงมาลัยมาทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันมีความมั่นใจในการเข้าโค้งแบบว่าไม่รู้สึกว่าหน้ามันแบบไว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 จนแบบมันจะฉกซ้ายฉกขวาจนแบบเอาไม่อยู่ไม่ใช่อย่างนั้น มันมีการหน่วง center ที่กำลังดี ซึ่งพวงมาลัยเนี่ยความหนักหน่วงนอกจากแปรผันตามความเร็วแล้วเนี่ยมันก็ยังมีการปรับตามโหมดการขับขี่ครับในโหมด Eco Comfort ก็จะเบา และในโหมด Sport หรือ Sport Plus เนี่ยก็จะหนักตึงตังขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะ set Individual ก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งก็นั่นก็ไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นในโหมดไหนก็ตาม ผมว่าความมั่นใจของพวงมาลัยเนี่ย อันนี้ต้องขออนุญาตตากล้องกันหนึ่งนะว่าถ้าจะส่ายขนาดเนี้ยผมก็ยังรู้สึกว่าแบบ มันยังไว้ใจได้ ความเร็ว100กว่ารถขับหลัง พื้นนี่มีทั้งฝุ่นมีทั้งทรายขนาดเนี้ยมันยังสามารถที่จะแบบ เอา แต่ขออภัยตากล้องนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจริงๆว่าพยายามจะทำให้เห็นว่าแบบเฮ้ยเติ้ลแม่งมาพูดอย่างนี้แม่งโคตรอวยเลยแต่เปล่า คือทำให้เห็นเลยว่าโอเคมันมี center ที่คุณไว้ใจได้ช่วงล่างองค์ประกอบทุกอย่างมันไปของมันได้ อันเนี้ยเพราะพิสูจน์ไปเลยช็อตเมื่อกี้ว่า มันก็จบนะ เรื่องเสียงเนี่ยเอาจริงไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นนะ ก็คือการเก็บเสียงลมอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มมีบ้างเมื่อความเร็ว 130 ขึ้นไปบริเวณขอบกระจกตรงเนี้ยจะมีแบบฟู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 แต่ว่าไม่ได้เป็นประเด็นจนขนาดว่าฟังกันไม่รู้เรื่องคุยกันแล้วแบบฮ่าอะไรนะไม่ขนาดนั้น
แต่ก็มีเรื่องน่าเสียดายบางอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องยางติดรถที่เป็น run flat นั่นเองครับ เอาจริงห้องโดยสารมันเงียบประมาณหนึ่งแล้วนะ ถ้าเปลี่ยนจากยาง run flat เป็นยางธรรมดาแบบเรเดียลได้ นอกจากเสียงจะเงียบลงแล้วนะครับ การขับขี่ก็จะนิ่มนวลขึ้นอีกด้วย
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็เห็นว่าดูเหมือนจะพูด อวยเยอะแยะหมดเลยเนี่ยแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยคันนี้มันก็คือรถที่กำลังจะตกรุ่นนั่นเองแหละแต่โอเคปัจจัยในการซื้อรถแต่ละคนแตกต่างกันซึ่งช็อตต่อไปครับมีสิ่งใดที่ผมชอบและไม่ชอบกับเจ้า W205 C220d AMG Dynamic คันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
เรามาเริ่มจากข้อเสียกันก่อนเลยครับ ใจจริงอยากให้ฟังก์ชันบางส่วนมาให้ครบครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Blind Spot Assist หรือแม้กระทั่งชุด Touch Controller ตรงกลางนะครับ รวมไปถึงระบบปฏิบัติการ MBUX ยังอยากให้อัปเกรดถึงที่สุดมากกว่านี้ สิ่งนี้คงเจอกันทุกค่ายครับ ถ้าเกิดใช้ดีเซลต้องรับให้ได้นะครับ กับเสียงเครื่องที่ดังอยู่นอกรถ อันนี้คงเป็นมาตรฐานของ Mercedes-Benz ครับ นั่นคือระบบหมุนเวียนอากาศที่จะยกเลิกการทำงานเองทุก 30 นาทีครับ ก็ถ้าระบบนี้เนี่ย config ให้มันกดครั้งเดียวแล้วหมุนเวียนได้ตลอดเวลาเนี่ยก็จะดีมากๆนะครับ เบาะโดยสารด้วยความที่รูปทรงเน้นไปทางกึ่งสปอร์ตครับ และตัว lumbar support ไม่ได้ละเอียดมากขนาดนั้นทำให้เวลาเป็นผู้นั่งหรือเป็นผู้ขับขี่ครับ เวลาเดินทางไกลๆ 3-5 ชั่วโมงขึ้นไป มีอาการเมื่อยล้าในส่วนของกลางหลังให้เห็นบ้างครับ ส่วนตัวถ้าเปลี่ยนจากยาง run flat เป็นยางเรเดียลปกติเนี่ยก็จะทำให้การขับขี่โดยรวมในเรื่องของการเก็บเสียงเนี่ยดีขึ้นอีกเยอะครับ มาถึงข้อดีกันเลยครับ ในตลาด Compact Premium W205 ให้ความสำคัญกับผู้นั่งตอนหลังดีครับ มีทั้งม่านข้าง มีทั้งม่านหลัง ในขณะที่คู่แข่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้มานะ เครื่อง OM 654 ตัวนี้พิสูจน์แล้วครับว่าประหยัดน้ำมันจริงกับตัวเลขที่เราทำได้ในการขับทางไกลแบบไหลๆ ถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลย ขึ้นชื่อว่าเป็นตัวท็อปและโฉมปลายรุ่นแล้ว เรื่องระบบความปลอดภัยคันนี้จัดเต็มไม่ผิดหวังครับ เราลองกันทุกฟังก์ชัน ลองกันทุกเงื่อนไข ระบบสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยครับ ความแพรวๆที่ได้ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า Multi Beam LED เครื่องเสียง Burmester หรือแม้กระทั่งหลังคา Panoramic Sunroof ทุกอย่างที่ว่าทำให้รถดูน่าใช้ขึ้นมากๆเลยครับ ช่วงล่างที่นุ่มสบายตอบโจทย์สายชิลครับ แต่อีกนัยหนึ่งก็ยังมอบความมั่นใจให้ได้เช่นเดียวกันครับ
แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับกับการรีวิวเจ้า Mercedes-Benz C220d AMG Dynamic ครับ อันนี้เป็นตัวถัง W205 ซึ่ง 205 เนี่ยก็เปิดตัวกันมานานพอสมควรแล้ว ซึ่งเจนนี้ตัวนี้เนี่ยก็เป็นการ config option บางอย่างที่ถือได้ว่าโอเค เป็นปลายรุ่นท้ายรุ่นจริง ๆ แล้ว หลังจากนี้เดี๋ยว 206 น่าจะมาประมาณปีหน้าครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการขับขี่การรีวิวนอกในเนี่ยก็ทำให้เห็นได้ว่าเจ้าคันนี้เนี่ยพอมันเป็นปลายรุ่นปลายโมเดลแล้วออปชันที่ใส่มาจัดเต็มมากๆนะครับกับค่าตัว 2.99 ล้านเนี่ยคุ้มหรือไม่คุ้ม ก็ต้องลองดูกันว่าการขับขี่ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ตอบโจทย์กับคุณผู้ชมมากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งข้อดีข้อเสียก็ลดทอนหลั่นกันไปตามที่เราได้บอกในคลิปครับซึ่งครั้งนี้ครับต้องขอขอบคุณทาง Mercedes-Benz Thailand ที่เอื้อเฟื้อรถทดสอบคันนี้มาให้เรารีวิวครับและถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Drive World ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเติ้ลต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ